ในช่วงเวลานี้นางเอกสาวออมสุชามานะยิ่งกำลังเผชิญกับกระแสข่าวดราม่าที่เกี่ยวข้องกับการฮุบกิจกรรมหลังจากที่เธอได้เปิดตัวบริษัทเครื่องสำอางรวมกับหุ้นส่วนของเธอล่าสุดน้ำชา ชีรณัฐ ยูสานนท์นักร้องที่เคยเป็นหุ้นส่วนกับคู่กรณีของออมก็ได้โพสต์ภาพที่พวกเขายืนอยู่ด้วยกันพร้อมข้อความที่ส่งกำลังใจว่า I feel you, girl, let justice take its course ส่งพลังให้นะเอออมสเชอ นอกจากนี้น้ำชายังได้แชร์ข้อความใน ไอ จี Story ของเธออย่างต่อเนื่อง โดยมีข้อความที่น่าสนใจเช่น เรื่องเดิมกับคนใหม่ งู ทำตัวเป็นเหยื่อทุกเรื่องมองตัวเองบ้างนะคะ และแสดงเก่งขึ้นเยอะหลังจากฝึกมาหลายปี พร้อมกับอิโมจิรูปงูที่ทำให้ข้อความดูมีสีสันมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือข้อความที่น้ำชาโพสต์นั้นอาจจะทำให้เกิดการถกเถียงกันได้ เพราะมันมีการชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะทำให้คนรู้สึกไม่พอใจหรืออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป คุณคิดว่าน้ำชามีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้หรือไม่ หรือคุณเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเธอ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ